พี่น้องเอ๋ย การศึกษาก้าวหน้า ท่าศิลาน่าอยู่
โรงเรียนสอนให้รู้เคียงคู่กับชุมชน
พัฒนาเป็นต้น ก่อให้เกิดผล เด็กทุกคนมีความรู้เคียงคู่คุณธรรม โรงเรียนงามเลิศล้ำ เพิ่นน้อมนำปรัชญา พัฒนาแหล่งเรียนรู้ ก้าวทันรู้ยุคสมัย
ความปลอดภัยเป็นที่ตั้ง ได้ปลูกฝังสั่งสอน
วิชาการตาออนซอน ครูเพิ่นป้อนให้ลูกหลาน
กีฬาเด่นทุกด้าน โรงเรียนบ้านท่าศิลา
ทันสมัย ก้าวหน้า เหลียวเข้ามางามอ่องต่อง
ไผได้ลองมาเยี่ยมโยญ้องแม่นซุคน
โรงเรียนบ้านท่าศิลา บริหารงานโดย นายสุทธี อ้วนสาเล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าศิลา เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันระดับปฐมวัยมีจำนวน ห้า คน ระดับประถมศึกษา สามสิบหก คน มีครูผู้สอน สี่ คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน ครูผู้สอน นางสาวลำดวน คัทมารศรี ครูประจำชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสาม นางสาวปัญญาพร กุลค้อ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางอภิรนุช ดอนซุยแป ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นายสุภเลิกษ์ โอคาพนม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นายภูลสิทธิ์ บุตรเสน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก ประเด็นที่หนึ่ง การติดตามโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอน โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี โรงเรียนจัดการเรียนการสอนผ่านดาวเทียมครบทุกระดับชั้นทุกกลุ่มสาระวิชา ส่วนที่หนึ่ง การดำเนินการตามมาตรฐานการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านการดำเนินงานพื้นฐานระดับสถานศึกษา โรงเรียนมีระบบไฟฟ้าเพียงพอ อุปกรณ์การรับสัญญาณครบสามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ คมชัดทั้งภาพและเสียง อยู่ในระดับที่เหมาะสมทุกห้องเรียน ระบบอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทุกพื้นที่ มีคู่มือครูและแผนการจัดการเรียนรู้ มาตรฐานที่สอง ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารมีการวางแผนการบริหารจัดการ และจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมอย่างเป็นระบบ อำนวยความสะดวกให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นผู้นำ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ตระหนักและเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมอย่างสม่ำเสมอ มาตรฐานที่สาม ด้านครูผู้สอน ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบ มีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเรียนรู้ นักเรียนทุกคนสามารถมองเห็นจอโทรทัศน์ได้อย่างชัดเจน ระดับความดังของเสียงโทรทัศน์ได้ยินชัดเจนและไม่รบกวนห้องอื่น ครูมีการเตรียมการสอนล่วงหน้า ที่สอดคล้องกับคู่มือครู และแผนการจัดการเรียนรู้ ครูเอาใจใส่ กำกับ ดูแล แนะนำให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ทุกครั้ง จัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริมนอกตารางออกอากาศ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ หรือให้ความรู้เพิ่มเติมแก่นักเรียนประจำ ประเด็นที่สอง การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ วิทยาการคำนวณ และการออกแบบเทคโนโลยี หนึ่ง การจัดการเรียนรู้โคดดิ้ง วิทยาการคำนวณและการออกแบบเทคโนโลยี ระดับการจัดการเรียนรู้อยู่ในกลุ่มที่สอง จัดการเรียนรู้โคดดิ้งโดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้ ที่จัดหามาจากที่ต่างๆ เนื่องจากโรงเรียนบ้านท่าศิลา จัดการเรียนการสอนโดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประเด็นที่สี่ การจัดกิจกรรมการสอนเพศวิถีศึกษา โรงเรียนได้มอบหมายให้ครูผู้รับผิดชอบ เข้ารับการอบรมเพศวิถีศึกษาออนไลน์ และขยายผลการอบรมให้แก่คณะครูทุกท่าน ครูจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อการสอนคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเพศวิถีศึกษา โดยบูรณาการเข้ากับการสอนในรายวิชา สุขศึกษาและพละศึกษา สังคมศึกษา และวิทยาศาสตร์ ครูผู้สอนยังขาดความรู้ความเข้าใจในการสอนเรื่องเพศวิถีศึกษาอย่างถูกต้อง มีสื่อการเรียนการสอนที่ไม่เพียงพอ ครูมีจำนวนไม่ครบชั้น จัดการเรียนการสอนแบบควบชั้น ทำให้เกิดความแตกต่างของผู้เรียนในเรื่องวัยและความแตกต่างของเนื้อหา ประเด็นที่ ห้า การส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและการพัฒนาห้องสมุดโรงเรียน โรงเรียนมีห้องสมุดที่พร้อมใช้งาน มีการส่งเสริมการอ่านแก่นักเรียน โดยจัดกิจกรรมที่หลากหลายทั้งในห้องเรียน นอกห้องเรียน ในเวลาเรียนและนอกเวลาเรียน จัดกิจกรรมให้มีการประกวดแข่งขันเกี่ยวกับการอ่านอย่างสม่ำเสมอ แต่ยังขาดหนังสือที่จำเป็น เช่น หนังสือพระราชนิพนธ์ สารานุกรมไทย ประเด็นที่ หก การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรมและหลักสูตรท้องถิ่น โรงเรียนจัดการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ ทุกระดับชั้นสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมง โดยใช้ ดี แอล ที วี หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรม จัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการเข้ากับทุกวิชา และจัดผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ ชุมนุม แนะแนว กิจกรรมหน้าเสาธง การเข้าร่วมประเพณีของชุมชน การจัดวันสำคัญต่างๆ การนำนักเรียนไปทัศนศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนกำลังดำเนินการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องปลาน้ำจืด คณะครูและนักเรียนร่วมกันแต่งเพลงมาร์ชโรงเรียน โดยเน้นจุดเด่นด้านต่างๆของโรงเรียนและชุมชน นำเสนอเพลงมาร์ชที่แต่งต่อคณะกรรมการสถานศึกษา ซึ่งอยู่ในช่วงดำเนินการทำดนตรี
เพลงมาร์ชโรงเรียนครับหนึ่งสองสาม น้ำเงินขาวแพรวพราวเยาวชน และฝึกฝนหนทางการศึกษา ชุมชนมีส่วนร่วมพัฒนา ถิ่นน้ำฟ้าป่าภูเขาเราภูมิใจ ท่าศิลาเรืองงามงามสง่า รู้เวลารู้หน้าที่มีวินัย ขนานนามบ้านพักทันใจ ร่มใสใบนาศิลางาม คุณธรรมนำความรู้สู่ท้องถิ่น สู่แผ่นดินลุ่มภูสู่ฟ้าคาม น้อมนำปรัชญาดำเนินตาม หน้าเกรงขามท่าศิลาสามัคคี ท่าศิลาเรื่องงามงามสง่า รู้เวลารู้หน้าที่มีวินัย ขนานนามบ้านพัก ทันใจ ร่มไทรใบนาศิลางาม คุณธรรมนำความรู้สู่ท้องถิ่น สู่แผ่นดินลุ่มภูสู่ฟ้าคาม น้อมนำปรัชญาดำเนินตาม น่าเกรงขามท่าศิลาสามัคคี น้อมนำปรัชญาดำเนินตาม น่าเกรงขามท่าศิลาสามัคคี